ปุกปุยแมวขนฟูสีขาวส่งเสียงร้องพร้อมกับเข้ามาคอเคลีย ขวัญข้าวนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ให้อาหารเลย ปุกปุยคงจะหิว ขวัญข้าวเปิดประตูออกมานอกบ้าน เห็นลูกหมาตัวน้อยกระโดดตะกายพร้อมส่งเสียงเห่า มันคงเตือนว่า หิวจัง หิวจัง นกแก้วในกรงกระพือปีก มันคงจะเตือนว่า หิวจัง หิวจัง ขวัญข้าวเหลือบไปเห็นปลาในอ่าง ปลาทองว่ายน้ำกันขวักไขว่ มันคงจะหิว หิวจัง หิวจัง ขวัญข้าวเดินไปที่เล้าหมู ลูกหมูสองตัวกับแม่หมูส่งเสียงอูดอูด มันคงจะหิว หิวจัง หิวจัง ขวัญข้าวคิดว่าเราจะต้องเดินไปในครัว แล้วคลุกอาหารให้กับสัตว์ต่างๆ ปุกปุยเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า อร่อยจัง อร่อยจัง ขวัญข้าวเอาอาหารแล้วกระดูกไปให้กับลูกสุนัข ลูกสุนัขบอกว่า อร่อยจัง อร่อยจัง ขวัญข้าวปอกกล้วยน้ำว้าสุกงอมให้กับพี่นกแก้ว อร่อยจัง อร่อยจัง ขวัญข้าวโปรยอาหารเม็ดลงไปให้ปลาทอง ปลาทองโผล่หัวขึ้นต่อดำผุดดำว่าย อร่อยจัง อร่อยจัง ขวัญข้าวเทรำที่คุณพ่อผสมไว้ให้แม่หมูและลูกหมู ลูกหมูอ้วนๆและลูกส่งเสียงอูดอูดอูด อร่อยจัง อร่อยจัง ขวัญข้าวนึกสงสัย ทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องร้องเลย ขวัญข้าวจึงโผล่เข้าไปในห้องแม่ เห็นน้องฟ้าหลับตาพริ้มดูดนมแม่อยู่ เสียงดังจ๊วบจ๊วบเลย ขวัญข้าวได้ยินอีกแล้ว โครกคราก โครกคราก มาจากไหนกัน เสียงดังมาจากขวัญข้าวนั่นเอง หิวจัง หิวจัง มีอะไรให้ขวัญข้าวทานบ้างนะ